สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอ๋อยอินเยอรมัน คลิปนี้เป็น Reise bei Aoy วันนี้พามานั่งรถกระเช้านะคะ นี่จะเห็น Kölner Dom ค่ะ จะเป็นวิว 360 องศา อากาศดีค่ะวันนี้ เดี๋ยวมีรถกระเช้าผ่านมา ขอดูเห็นข้างหลังไหม มีรถกระเช้าผ่าน <laughs> ตื่นเต้น มันสูงมากเลยครับผู้ชม เดี๋ยวให้ดู ให้ดูว่ามันสูงขนาดไหน โอ้ เห็นไหม เห็นรถวิ่งข้างล่างไหม อากาศดีดีแต่วันนี้ดีก็คือร้อนมากค่ะ ร้อนฉ่า อันนี้คือแม่น้ำไรนะคะ แม่น้ำไร ไหลผ่านเมืองโคโรนค่ะ สวยงาม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นโวนุ่ง เป็นตึกโวนุ่ง เดี๋ยวขอซูมให้ดูใกล้ๆนิดนึง นี่ ในเคิร์นไม่ค่อยมีตึกสูงๆเท่าไหร่นะคะ มีน้อยมาก เวลาเห็นก็จะตื่นเต้นนิดนึง นี่ก็จะมี Seilbahn วิ่งมา เขาเรียกว่า Seilbahn Kölner Seilbahn ถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ข้ามมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ออกมาจากบ้านแล้ว ก็จะมีสวนสาธารณะฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งที่เรามากัน นี่ ขายบ้าน ฝั่งนี้จะเป็นสวนสาธารณะให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ Reise bei Aoy คลิปพาเที่ยวมาถึงตอนท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่แวะมารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปที่อ๋อยทำฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปมาใหม่ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Thank you very much for your support. If you like my YouTube clip, please press like, press share and press subscribe. See you in the next clip. Bye bye. จะให้ดูวิว 360 องศานะ นี่เห็น Kölner Dom ไหม เดี๋ยวขยับให้ดูชัดๆ นี่ เขาเรียกว่า Seilbahn นะ นี่มี นั่งรถกระเช้าไฟฟ้าเล่น วันนี้มีแต่นั่งท่องเที่ยวนะคะ วันนี้มันเป็นวันพฤหัสเขาทำงาน เป็นช่วงเวลาทำงานคนก็จะไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดมาเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวให้ดูราคาตั๋วต่อคนราคา 8 ยูโรนะคะ ไปกลับ 8 ยูโร แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อแบบตั๋วเข้าสวนสัตว์ด้วย ไป สวนดอกไม้ด้วยก็จะอีกราคาหนึ่งรู้สึกจะ 26 ยูโรค่ะ คือได้เข้าชมสามสิ่งเลยนะ นี่ ตอนนี้มาถึงขากลับแล้วนะคะ ฝั่ง ขากลับก็จะถึงที่สถานีแล้ว ก็นั่งเนี้ยไปกลับ 8 ยูโรค่ะ เฉพาะนั่ง Seilbahn นะ นี่ถึงแล้วถึงสถานีแล้วค่ะ ถ้าจะมา Seilbahn ก็นั่ง รถสาย 18 สาย Straßenbahn สาย 18 มาลงที่ซูฟอร่านะคะ ตอนนี้ตั๋วในเยอรมันก็ ราคาประมาณ 9 ยูโรนั่งได้ทั้งเดือนนะ 9 ยูโรค่ะ นี่ อันนี้สาย 18 ค่ะ จะมีสาย 18 วิ่งผ่านตรงนี้ นั่งมาจากเคอร์เนอร์โดมได้เลย ใครจะมาก็มาที่นี่